เฮียเอ้ยรถแม่งโคตรหมอก ทำไมฉันถึงติดอยู่ในกะกลางคืน บางทีพวกเขามีบางอย่างวิทไอ้เหี้ยอะไรกูอ่านไม่ทัน เปิดวิทยุออกอากาศฉุกเฉิน อย่าออกไปข้างนอกคืนในคืนนี้เนื่องจากเราได้รับการเตือนว่ามีฆาตกรร้ายกรุณาล็อกประตูและหน้าต่างของคุณ ถ้าเห็นอะไรนะที่น่าสงสัยโปรดรายงาน หน่วยงานท้องถิ่นโดยเร็ว อืม แค่โชคดี ที่ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงเลย เฮ้ย กูมีปืน ไอ้เชี่ยไม่กลัวแล้ว ไม่มีกูมีปืนไอ้น้อง เฮ้ย เฮ้ย เก็บก่อน เดี๋ยวหัวหน้ากูด่า สวัสดีครับหัวหน้า หัวหน้ากูเป็นเหี้ยอะไรนะ คอโยกไปโยกมา ถึงเวลาที่พวกคุณต้องเข้ามาแล้ว อ๋อครับ เอ้ย เฮ้ยหลุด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 โทษ ในที่สุดคุณก็ได้ยินข่าวหรือยัง ฉันรู้สึกเสียใจสำหรับคุณ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันแน่ใจว่าจะมันโอเค แค่กะกลางคืนอีกครั้งเท่านั้น อย่างไรก็ตาม แล้วเจอกันในภายหลัง บางทีถ้าคุณยังมีชีวิตอยู่ บางทีถ้าคุณยังมีชีวิตอยู่ มึงพูดอะไรนะ มึงพูดอะไร ชีวิตพ่อชีวิตพ่อชีวิตพ่อไอ้เหี้ย ชีวิตตายหรอกมึงเห็นในมือกูไม่มีอะไรบ้างมึงเห็นไหม พนักงานดีเด่น ช่างแม่งไม่อยากเป็นหรอกพนักงานดีดงดีเด่นเนี่ย อะไรเช็คนาฬิกาวะ อ่า เรียบร้อยไงต่อ เขาให้เราทำอะไร ฉันคิดว่า ควรเพิ่ม ชั้นวางอีกครั้ง เพราะเขากินอาหารทั้งหมด ลำบากกูอีก วาง โอ้อุ้ยวางได้เลย เชี่ยสบายกูละ ทำไมตรงนี้วางไม่ได้อะ เราต้องวางคนละฝั่งไอ้เหี้ย โอเค โอเค เรียบร้อย ตรงไหนอีกอ๋อตรงนี้ ตรงนี้ โอเค เฮ้ย มีรถมา เราต้องเป็นพนักงานดีเด่นเว้ย สวัสดีครับอาเจ๊ จะจะเลือกซื้ออะไรครับ อ๋อ จะกินไอศครีมเหรอครับ โอ้ย อาเจ๊ อาเจ๊แต่งหน้า แต่งหน้าหมอกเกินไปวะครับเนี่ย โอ้ย มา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 คิดตังค์คิดตังค์คิดตังค์ เอาไงครับ ซื้ออะไร อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อาหารกระป๋องเหรอ อ่า คาเลนเนาะในที่สุด อะไรที่ต้องใช้เวลานาน คุณยังรอไม่นานเลย คืออะไรครับ ไม่ว่าอะไรก็ตาม โทรหาฉันเลย อ๋อโอ้ได้ได้ครับ ได้ครับ เจอกันที่ห้องใช่ไหมครับ ยอดรวมของคุณ ห้าจุดห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ครับ ช่างมึงกูขอคว้าเงินก่อน โอ้ยเหี้ยทำไมเงินกูเป็นปึกเป็นปึกวะ แม่งเงินกูแบงค์ใหญ่เหี้ยนี่เงินหรือก้อนหินเนี่ยบอกกูที แล้วกูต้องเอาเงินไว้ไหนนะ ไว้ไหนวะเอาเงินไว้ไหน อ๋อเฮ้ยลูกค้ามาอีกแล้วเฮ้ยลุง เบอร์สวัสดีครับ เอ้ย ครับ สวัสดี สวัสดีครับ คุณชอบมัน คุณต้องการโทรหาฉันได้ไหม หมายความว่า แน่นอนฉันคิดว่านั่นเป็น เจ็ดจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ นี่ของคุณ อ๋อเหมือนเป็นประโยคคุยกันนะไอ้เหี้ย ให้เงินกูมาเป็นบล็อกเหลี่ยมๆอีกแล้ว เย้ อุ้ย อุ้ยเชิญเลยครับ อุ้ย น่ารักนะเนี่ย แต่แขนมึงดูเรียวเกินไปนะ กินข้าวบ้างนะเธอแขนเธอดูจะไม่ไหว อะไรเอาคุยกับสุภาพสตรี เลดี้ <laughs> คนในเสื้อแดง นั่นมันมาทำอะไรที่นี่เหรอ ฉันไม่แน่ใจว่าคุณกำลังพูดถึงใคร เสื้อสีแดงใครวะก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะ ฉันพูดภาษาอื่นไหมผู้ชายในเสื้อสีแดงเดินรอบๆที่นี่ อ่าอาจจะเป็นพนักงานเสริมมั้งครับผมก็ไม่รู้ ลืมมันเถอะไม่ต้องการให้คุณคิดหนักเกินไป ไม่ต้องหยาบอะไรย่า ไม่ต้องหยาบคายเลดี้ฉันแค่รู้ว่าควรเป็นคนเดียวที่ทำงานในขณะนี้ โอเคฉันต้องการน้ำมัน แก๊สมูลค่ายี่สิบดอลลาร์นี่คือยี่สิบห้าดอลลาร์ ใจขอบคุณครับ ไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับอือหือรวยไรไรกู อ้าวสวัสดีลุง อ๋อนักสืบ สวัสดี คุณกำลังทำอะไรอยู่ในเวลากลางคืนแบบนี้มึงเห็นกูทำอะไรไหมล่ะ ฉันทำงานที่นี่เพื่อนใช่ แล้วเป็นเหี้ยคอผมต้องโยกไปโยกมา คุณรู้ไหมว่ามีคนร้ายอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เลยเหรอ ไม่ใช่ที่อื่นนะใช่ฉันได้ยินข่าว คุณได้รับการเตือนแล้ว ฉันเราเชื่อ เราเชื่อว่าคนบ้าคลั่งกำลังโจมตีพนักงานปั๊มน้ำมันคุณอาจจะเป็นคนต่อไป เขามี เขามีรายงานเอว่าสวมเสื้อยืดสีแดงและดูน่าเกลียดมาก โทรตำรวจที่คุณ เห็นอะไรน่าสงสัย แช่งกูอีกแล้วไอ้เหี้ย กูบอกกูเป็นลายต่อไปเดี๋ยวมึงจะเป็นศพลายต่อไปจากกูนี่แหละเดี๋ยวกูจะฆ่ามึงก่อนเลย ไป เฮ้ย เฮ้ย มองเหี้ย สวัสดี ไปเถอะเพื่อน ไอ้เหี้ยเม่งไปเถอะเพื่อน ไปเถอะ ขอร้อง เดี๋ยวกระจกกูเปื้อน กูขี้เกียจต้องมานั่งเช็ด
What the fuck was that?
ไปเถอะนะขอร้อง เดี๋ยวจะโทรหาตำรวจเออกูจะต้องโทรหาตำรวจมึงไปเถอะ เดี๋ยวกระจกกูเปื้อนมึงรู้ไหมเนี่ย เขาไม่ต้องการมัน แต่กูต้องการให้มึงออกไปจากกระจกกู ฉันจะเจออีกเร็วๆนี้ เรื่องของมึง จะซื้อเฮียอะไรแดกก็ไป เตรียมมาตรงกระจกกู โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงแม่งดิมั้ยเนี่ย เหี้ยไม่รู้เรื่องรู้ราว จกกู เลอะน้ำลายแม่งหมดแล้ว ขอสวยๆบึ้มๆหน่อยละกัน บึ้มๆจริงด้วยไอ้เหี้ยมาเป็นแน่นเลยกล้ามแม่งเนี่ย โอ้ยสวัสดีครับเอาหลบหลบหลบให้พี่ใหญ่เขาหน่อย คองเป็นเหี้ยเฮ้เฮ้ แค่เครื่องดื่มนี้ก็ได้ มันจะเป็น สามจุดห้าสิบ ดอลลาร์ โอเค เก็บเงินได้เงินบล็อกเหลี่ยมๆอีกแล้วกู โอเคครับขอให้กลับบ้านดีๆนะครับ โอเคเฮ้ย กูตกใจหมดเลยคันสีแดงนี่ อ๋อมาจอดตรงนี้กูนู้ เฮ้ย คอมันเป็นอะไรวะ ฮะกูอยากรู้คอพวกมึงเป็นอะไรยกเยกยกเยกอ่ะ คอพวกมึงไร้กระดูกมันนะ อะ อะไรของเล่นเด็กเหรอ คืออะไรวะ ว้าวฉันประหลาดที่สถานที่แห่งนี้ยังเปิดให้บริการในขณะนี้ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น อ่าคุณไม่ได้ยินเหรอมีฆาตกรอยู่รอบๆนี้เขามาฆ่าเราทุกคน ฉันคิดว่าฉันจะโอเค อุ้ย เราไปเข้าหน้าปะ ข้อมึงโยกเยกกันอีกอะ เป็นขวดดื่มเหล่านี้มีราคาเท่าไหร่ อ่า ให้ฉันดู หกจุดเก้าเก้า เฮ้ย ไปไหนวะ พี่ ลุงไปไหน อ๋อ ลุงไปขี้ ลุงเอาทิชชู่เปล่า เอาทิชชู่เปล่า อ้าว โอ้ย เล็ก ลุงเล็กเกิน ลุงโคตรเล็กเลยอ่ะ อ่า เฮ้ย ฉันจะให้ ฉันจะไปใช้ห้องน้ำของคุณ แต่ห้องน้ำคุณดูน่าเกลียด ดูน่าเกลียดตรงไหน กูก็ว่ามันสะอาดนะ ผู้ชายไม่สามารถสถานที่เงียบๆสงบเพื่อให้ เพื่อไปเหี้ยอะไร ขอโทษครับ ฉันจะทำความสะอาด มันตอนนี้ มันสกปรกเหรอวะ มึงเรื่องมากนะเนี่ย ขวยขี้แตกคารถนะ คืออะไรวะ มันบอกห้องน้ำมันไม่สะอาด แต่กูว่ามันก็สะอาดนะเว้ย ทำความสะอาดห้องน้ำอีกแล้วกู กูว่ากูก็ทำความสะอาดนะเนี่ย ตอนแรกมันก็ยังน้ำใสอยู่เลยนะเว้ย ไอ้แกอย่าบอกนะมึงมาเยี่ยว มึงมาขี้มาเยี่ยวตรงนี้ห้องน้ำกูเนี่ย จนมันสกปรกแล้วก็ไม่กดเนี่ย โอ้ย แต่มึงเอาหลายห้องเกินไปนะเนี่ย ลำบากกูนะเนี่ย หุ้ย คุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณเกือบจะทำให้ฉันหัวใจวาย เออ นี่จริง ฮ่าฮ่าฮ่า คุณหมาย คุณ หมายความว่าอย่างไร ฉันมาที่นี่เพื่อใช้ห้องน้ำ ไม่ ออกไปตอนนี้หรือจะบุกคุณ คุณเป็นคนแปลกประหลาด เอ้า เอาแล้ว มันไม่ใช่คน คิดเหรอว่ากูกลัวมึง ไอ้เหี้ย กูไม่กลัวหรอก เดี๋ยวมึงมา มึงโดนกูยิงเอ้ย เหี้ย วิ่งอย่างเร็วอะ สวัสดี ฉันขอขนมฟรีได้ไหม รอสักครู่ ถ้ากูไม่ให้มัน คุณไม่ใช่คนที่ทำให้ฉันกลัวในขณะนี้ กำลังทำความสะอาดในห้องน้ำเหรอ <laughs> ขำเหี้ย ใช่คุณเป็น ตอนนี้ออกไปจากที่นี่ก่อนที่ฉันจะโทร เก้าหนึ่งหนึ่ง คุณไม่ควร อะไรวะ คุณไม่ควรทำงานใน ในวันนี้ คุณไม่ได้ยินข่าวเหรอ ฉันทำให้คุณเสียใจทั้งหมดนี่ <laughs> มันก็ไม่ได้ดูเป็นคนแย่นะเว้ย แต่ถ้ามึงกลับมากูยิงมึงแน่ โอเคมา อยากกลับบ้านแล้ว ไม่อยากอยู่แล้ว รู้สึกมีปืนแล้วกูอุ่นใจขึ้นเลยว่ะ โอเค แล้วคราวนี้กูต้องรออะไร เฮ้ย ทำไมตอนนั้นไม่ไฟไหม้อะ เฮ้ย เดี๋ยวนะอย่าบอกนะ ไอ้เหี้ยนั่นมาเผารถเขา มึงทำอะไร อะไร คุณเป็นสาเหตุของสิ่งนี้ ฉันบอกคุณว่าฉันทำให้คุณเสียใจที่จะมาทำงานในคืนนี้ ตอนนี้อะไรมึงอย่า คุณจะเป็นเหยื่อต่อไปคุณจะ มาดิ มาดิ เอาตายเลย ควายอะไรอะควายกูบอกแล้วว่าอย่า นี่วีบอกแล้วว่าอย่าห้าวกูบอกแล้วว่าอย่าห้าวอยากแล้วอย่าห้าวอย่าห้าวอย่าห้าว เอ้า เอามันไม่ตายเหรอ เอ้าเรียบร้อยกูตายเอ้า โอ้ โอ้ยเย้ยกูก็สามีปืนนึกว่าจะฆ่ามันได้ หวย